สามสี่
ไม่ค่อยอยากเอารถมาขับออกมาขับเลยอะ
ทำไมหรอ
รู้สึกไม่ค่อยดี
อ้าวทำไมอ่ะ
หันไปทีไรเจอแต่กระจกมองข้าง ผ่าเป้า
ทำพา
เห็นหน้าเธอทีไรแล้วคิดได้ว่าป่าใหญ่ทุกที
อือทำไมหรอ
เห็นแล้วหลง
ถามพ่อป้า
ทำไมไม่มุกผ่าเลยแบบ เล่นเองแล้วก็ทุเรศตัวเอง ก็มาดิคะ
เนาะ
แดดแรงมาทำให้แยงตา
อันนี้อ่ะจะเล่นมุกอะไร เอาให้โป๊ะนะ เนี่ยไปหัวหิน
แต่เธอมองมาทำให้แยงใจเด้
อือหือ
อ ใครกดโกรธวะ
ที่บ้านเช่าไม่อยู่
เป็นอันนี้เป็นลูกครึ่งนะคะ
ครึ่งอะไร
คนแล้วก็นางฟ้า
อืออือสกล้าเล่นนะ
ไอ้เหี้ยอายตัวเองนั่นแหละหลบกล้องแป๊บ
ขายา
ที่ไหนมียาลดความสวยขายบ้างคะช่วย เอส เอ็ม เอส
พี่มิ้นจะถึงแล้วอ่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่ารักหมดใจนะเด้อ
อุ้ย อุ้ย ไม่ค่อยชอบพูดไม่ค่อยพูดเลย
ใช่เป็นคนแบบพูดไม่เก่งอะ
จะถึงแล้ว
แต่รักหมดใจจริงๆนะ
อืมใช่รักสบายใจพี่มิ้นจะมีครับแอม
เดี๋ยวจะมีลูก train คนแรกมานะครับเป็นผู้โชคดี train กับเทรนเนอร์หญิงที่สวยที่สุดในฟิตเนสฟัน
โอ้ ย ปิดไปเถอะปิดไปเถอะมีคนดูแล้วปิดไปปิดไปไม่ไลฟ์สดแล้ว ที่รักไปกินอะไรกันด
โอ้ยแต่
ี
ไม่เคยมีแฟนที่แบบมาเรียกที่รักมันจะกระเดี่ยมอะ
ที่รักวันนี้จะไปไหนกันดี
แบบที่รักแบบ จักรจี้
ขนลุก โอ้แล้วจะเลี้ยวยังไงอะ
รถเยอะนี่ไง
ไปไปเลี้ยวดิไปแล้วเนี่ย
เปิดแล้ว
เอา
ปิดแล้ว รถหลายเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ รถเยอะ
โอ๊ย ยังจะเล่น อันนี้มันเป็นไฟฉายเหรอ
นี่มันไฟคนจีนนะ
อันนี้ไอเล่นอะไรอะ
ไฟเลี้ยว
อันนี้อันนี้ฮาจริง อันนี้เล่นได้นี่ฮาจริง
เปิดไฟคนจีนอยู่